แล้วมันก็ถกเถียงได้นะคะในในหลาย ๆ ประเทศก็คือบทเนี้ยมันก็คือพยายามที่จะบอกว่าการจัดงบประมาณ การจัดทำงบประมาณเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่แค่ตรวจสอบ การจัดทำว่ามันเป็นไปโดยการมีความคุ้มค่าจำเป็นแล้วก็เหมาะสมหรือไม่อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ ก็มีหลาย ๆ ประเทศที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมีเซในการจัดสรรงบประมาณเหมือนกัน อย่างเช่นประเทศโมร็อกโกก็จะมีการแบบล็อกงบประมาณไว้เลยว่าสสสามารถที่จะเสนอโครงการเข้ารัฐสภาได้เช่นเดียวกัน เออ อันนี้มันก็เป็นจุดที่ ถกเถียงกันได้ ดีเบตกันได้ว่าสรุปแล้ว การจัดทำงบประมาณควรเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร หรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติควรจะมีโอกาสที่จะ เสนองบประมาณได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่า วิธีการเขียนของมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ยมันก็ มันก็ค่อนข้างที่จะกำกวม สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นข้อที่มัน เหมือนกับเป็นชนักปิดหลังกรรมาธิการงบประมาณนะคะว่าสรุปแล้วเราทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างแน่นอนว่าสามอันเนี่ยที่เขาบอกว่าห้ามห้ามยุ่งอ่ะเราก็ไม่ไปยุ่งหรอกเพราะมันก็คือเป็นเงินที่มันต้องต้องใช้ตามกฎหมายเนาะเราเป็นเราเป็นสสเราเป็นกรรมาธิการใครมันจะบ้าไปตัดดอกเบี้ยใช่ไหมตัดดอกเบี้ยเดี๋ยวก็เออเกิดแบบว่าผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาก็ซวยกันหมดทั้งประเทศถูกไหม แต่ว่า มันการตีความว่าแบบไหนเนี่ยถึงจะเป็นการที่เข้าไปแบบ เข้าไปมีส่วนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่าย มันคืออะไร เนาะหลายๆปีติดต่อกันที่สำนักงบประมาณเนี่ยให้เหตุผลว่าการที่เราแปรยติไปให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนั้นถือเป็นการที่กรรมาธิการมีส่วนโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่าย
สามารถเสนอร่างกฎหมายไม่ได้ครับทำได้ก็คือ เอายึดร่างของรัฐบาลเป็นหลักแล้วก็ไป ไปในกรรมาธิการสงวนความเห็นแปรยติอะไรเอาอย่างเงี้ยครับแต่แต่พอพอมาในในยุค สภาชุดใหม่เนี่ย มันมันควรจะสู่โหมดปกติได้แล้วหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
มันเป็นตามบทเฉพาะกาลถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลองดู
เอ่อถามสั้นๆนะครับ ขอสามคำถามแต่สั้นจริงๆหรือเอ่อคำถามแรกนะครับก็คือไอ้กรณีการกฎหมายที่มันแก้ไม่กี่มาตราเพื่อนผมเคยไปเป็นวิสามัญเนาะแล้วพอเข้าไปแก้เนี่ยบางทีแบบไปแก้สองมาตราต้องไปทีสามวาระสามเดือนมันมีวิธีการแบบให้มันให้มันไวขึ้นยังไงที่ไม่ต้องไปตั้งวิสามัญนะครับเอ่อประเด็นที่สองนะครับก็คือเอ่อเรื่องของการที่เขาประกบเอ่อหมายถึงว่าเวลาประกบ ทำร่างกฎหมายประกบเนี่ยนะครับสมมติตอนนี้เราเป็นรัฐบาลนะแต่ผมอยากรู้ว่าเขาใช้สมองตรงไหนเพราะว่าเวลาที่เราหรือว่าใช้ความคิดตรงไหนในการที่ไปกบอ่ะเขาประกบยังไงคือเขาไปดูและ edit หรือว่าเขามีอยู่แล้วแล้วเอาขึ้นมาหรือมันใช้วิธีว่ามโนขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับด้วยความเคารพอาจารย์อย่าเพิ่งนะครับอาจารย์ขอสุดท้ายนึงอีกนิดนึงครับด้วยความเคารพอาจารย์ครับพรบ ยกเลิก นะครับการโอนกำลังพลเนี่ยนะครับมันเป็นพรบกฎหมายงบประมาณไหมครับแล้วถ้าสมมุติว่าเเราไปร่างกฎหมายยกเลิกพรบโอนกำลังพลเนี่ยผมยังไม่พูดว่าเป็นลาภอะไรนะครับแต่ผมพูดให้ฟังว่าสมมติจะไปยกเลิกเนี่ยมันเป็นกฎหมายงบประมาณไหม ครับขอบพระคุณครับ
คำตอบคำตอบคือสองสภาอยู่ด้วยกันนะฮะ ในกรณีที่ครม.ไม่ได้แจ้งเป็นร่างพระราชปฏิรูปเนี่ยฮะหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาเห็นว่าร่างพระราชนั้นเป็นร่างปฏิรูป นะสสหรือสวจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของแต่ละสภาอาจเข้าชื่อต่อประธานสภาประธานสภาเพื่อวินิจฉัย ต้องการยื่นต้องยื่นต่อสภาผู้แทน
จะดำเนินการอย่างไรครับ จะสามารถที่จะที่จะระบุ ยกเลิกในในในพรบที่เราที่เรากำลังจะร่างปฏิรูป
ไม่ได้ครับผม
ได้ไหมครับ หรือต้องทำยังไงครับ
จะต้องทำเป็นกฎหมายพวงเขาเรียกกฎหมายพวงคือสมมติกฎหมายหลักของเรา